ต่อไปนี้เป็นการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเสริมบุญบารมีให้แก่ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ และเจ้าของคาถาบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งพรหมเทพยดา โปรดเสด็จมารับฟังการสวดมนต์ในวันโกนของข้าพเจ้า อานิสงส์ใดพึงได้รับจากการสวดมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่ทุกๆพระองค์ ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณและทวยเทพทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุโปรดมาอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเดชะบุญบารมีของทุกพระองค์ โปรดเมตตาประสิทธิ์ประสาทพรให้การสวดมนต์วันโกนของข้าพเจ้าครั้งนี้จงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ บันดาลให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสำเร็จทั้งเรื่องการงานและการเงิน เปิดดวงโชคลาภพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี จากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในทุกเรื่อง มีชีวิตที่บริบูรณ์ในทุกๆด้าน มีโชคลาภพรั่งพรูพร้อมด้วยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เพื่อเป็นปัจจัยในการสะสมบุญบารมี ตลอดไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า มีฤทธิ์สำเร็จเป็นจริงสมปรารถนาโดยเร็วพลันทุกประการเทอญ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกสาติ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอะปลาทังขมะทะเมภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตังสัพพังอะปลาทังขมะทะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนัง อาสิเสสา ปากาละสันทิตา ชินา นานาวลสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกับทุกกัน ขอเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆ ที่ใครได้กระทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน โปรดดลใจให้เขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตและคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า สาธุ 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 อิมังสัจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ ทุติยัมปิ อิมังสัจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ ตติยัมปิ อิมังสัจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ คำอธิษฐานใด คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมในวันนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย มีสติปัญญาแจ่มใส ประสบความสำเร็จในทางที่ชอบมีชีวิตเจริญด้วยธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้ได้เกิดในสุคติภูมิ มีโอกาสสร้างบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ